สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำขนมหวานไทยๆกันค่ะ ขนมถ้วยมันม่วงกะทิลาวาที่มีความมันมีความเยิ้มมีความอร่อยมากๆนะคะ สูตรนี้เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ้านจู้กันค่ะ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะใครชอบหวานเติมน้ำตาลมากกว่านี้ก็ได้นะคะวางพักตัวกะทิของเราให้แค่พออุ่นๆแล้วเราก็ใส่ถุงบีบได้เลยค่ะจะใช้วิธีการใส่ทุกอย่างลงในโถปั่นนะคะ แล้วเราจะปั่นให้เนื้อเนียนละเอียดค่ะ หากใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้วิธีการบดธรรมดาแล้วนำไปกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะกวนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลากวนประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อข้นประมาณนี้ก็ปิดแก๊สนะคะ วางพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ใครไม่มีน้ำมันรำข้าวก็ใช้น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้นะคะ ทาภาชนะที่เราจะใส่ค่ะใส่ตัวขนมมันม่วงของเรา 3/4 ของถ้วยนะคะ เหลือพื้นที่ไว้ให้สำหรับตัวกะทิลาวาเราด้วยค่ะ ตัดปลายถุงบีบค่ะ แล้วก็ใส่ในตัวขนมมันม่วงนะคะ เจาะเข้าไปค่ะ ค่อยๆบีบนะคะ ใส่มากใส่น้อยนี่คือแล้วแต่ความชอบนะคะ เมื่อใส่ไส้กะทิเสร็จแล้วตอนนี้นำขนมของเราไปนึ่ง 10-15 นาทีนะคะ วางพักตัวขนมให้เขาเย็นหรือว่าแค่อุ่นนะคะ แล้วเราก็สามารถมาแซะๆแบบนี้ได้ค่ะ เราสามารถแซะออกง่ายมากนะคะ เพราะน้ำมันที่เราได้ทาก่อนไว้ค่ะ เขาจะทำให้ร่อนและออกง่ายค่ะ ขนมถ้วยมันม่วงกะทิลาวาของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูหน้าตาด้านในกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ตัวกะทิของเรามีความลาวามากเลยนะคะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ ตัวเนื้อขนมถ้วยของเรามีความนุ่มหนึบนะคะ อร่อยมากๆ และผสมลงตัวกับตัวกะทิลาวาของเราที่มีความมัน มีความหวานและมีความเค็มเล็กๆนะคะ ผสมลงตัวกันอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ สูตรนี้แนะนำเลยนะคะ หากใครจะทำขายหรือว่าทำทานที่บ้าน เป็นสูตรที่ขอบอกต่อเลยค่ะ ขอแนะนำให้ทานตอนที่เขายังอุ่นๆนะคะ ตัวกะทิของเขาจะมีความเยิ้มๆอร่อยมากเลยค่ะ แต่หากว่าปล่อยให้เขาเย็นแล้วนะคะ ต้องการความอร่อยเราก็สามารถนำไปนึ่ง หรือว่าใส่ในไมโครเวฟก็ได้นะคะ สักแป๊บหนึ่งให้เขามีความร้อน แล้วตัวกะทิลาวาของเขาก็จะมีความเยิ้มอร่อยแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ